เมื่อวันพุธที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เป็นประธานการประชุมผู้บริหารกระทรวงยุติธรรม ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีคณะผู้บริหารกระทรวงยุติธรรม ผู้แทนสำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม ณ ห้องประชุมเรือนจำพิเศษธนบุรี กรมราชทัณฑ์ และผ่านระบบการประชุมทางไกล ในการนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ได้แจ้งให้ที่ประชุมทราบในประเด็นสำคัญ อาทิ การมุ่งเน้นในเรื่องการให้ความรู้ด้านกฎหมายแก่ผู้ต้องขัง สิทธิของผู้ต้องขังเด็ดขาด และผู้ต้องขังระหว่างพิจารณา และการยกร่างกฎกระทรวง เรื่องความก้าวหน้าด้านการศึกษา รวมถึงปัญหายาเสพติดที่ปัจจุบันถือเป็นปัญหาขั้นวิกฤต ซึ่งนอกจากแผนบูรณาการแล้ว ขอให้สำนักงานปปส.พิจารณาประเด็นการบริหารงานในภาวะวิกฤตเรื่องยาเสพติด ซึ่งอาจต้องมีการจัดทำแผนยุทธการเพิ่มขึ้น เพื่อให้การดำเนินงานด้านการแก้ปัญหายาเสพติดมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ตลอดจนการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ หรือระบบ เอ ไอ มาใช้ในการให้ความช่วยเหลือประชาชนด้านกฎหมาย จากนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม พร้อมด้วยคณะผู้บริหารกระทรวงยุติธรรม ได้ศึกษาดูงานด้านการพัฒนาพฤตินิสัยผู้ต้องขัง ณ โรงเรียนช่างสิบหมู่แดน ห้า โดยมีกิจกรรมภายในเรือนจำ ได้แก่ การสวนสนามผู้ต้องขัง การแสดงโขนประยุกต์ และศึกษาดูงานการฝึกวิชาชีพศิลปะโรงเรียนช่างสิบหมู่ ทั้งนี้เพื่อให้ผู้ต้องขังได้รับการยกระดับความรู้และทักษะฝีมือในวิชาชีพ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ภายหลังการพ้นโทษ ได้กลับออกไปใช้ชีวิตในสังคมได้อีกครั้ง